สวัสดีค่ะ ชื่อจิวค่ะ ตอนแรกมีปัญหาใต้ตาที่ลึกนะคะ มันทำให้เราดูไม่สดชื่น ก็เลยไปหาที่เติมคลินิกหนึ่ง หลังจากที่ 2-3 เดือนมานี้มีคนทักอุ้ยมันดูเยอะไป มีเพื่อนทักว่าไปแพ้อะไรมาหรือเปล่า ดูหน้าบวมๆแล้วตาดูหลีเล็กลงด้วยค่ะ เราก็เอ๊ะ เราไม่ได้แพ้อะไรหรอก เป็นเพราะฟิลเลอร์เราเนี่ยแหละที่มันแน่นไป ทีนี้เราก็เริ่มหาข้อมูลว่าจะทำที่ไหนดีค่ะ จนมาเจอที่นี่ค่ะ หลังจากที่ได้หาข้อมูลนะคะ ก็ได้ตัดสินใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอต้นนะคะ แล้วหลังจากที่ปรึกษาคุณหมอต้นก็ตัดสินใจทำทันทีเลยค่ะ
หลักการจริงๆครับคือเราก็พยายามแก้ไขโครงสร้างแหละพยุงใต้ตาฉีดลิฟต์ตรงหางตาหางคิ้วนะครับก็ทำให้เกิดการดึงขึ้นมาทั้งหมดเลยนะทำให้หน้าตาดูสดชื่นขึ้น
ผลลัพธ์หลังจากที่ทำนะคะ เรารู้สึกว่าหน้าตาเราดูสดชื่นขึ้นทันทีเลย แล้วก็หลังจากที่ไปเจอเพื่อน ไปเจอลูกค้า ไปเจอผู้คนนะคะ ทุกคนก็ชมว่าไปทำอะไรมาดูสวยขึ้นดูสดชื่นขึ้นไม่โทรมเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ใต้ตาลึกคล้ำนะคะ ก็แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอต้นนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ให้คำแนะนำดีมากคุณหมอมือเบาและที่สำคัญนะคะ ผลลัพธ์ออกมาสวยเป็นธรรมชาติมากค่ะ